สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และในวิดีโอนี้ครับเรามาเล่น finger skateboard กันดีกว่าครับอ่าผมเห็นมาเยอะมากนะครับ ไม่มีโอกาสได้สักทีนะครับ แล้วแบบเออ อยู่ดีสไลด์ไปปึ๊บเอ้ยเอ้ยเออเลยอยากเล่นสเก็ตบอร์ดนี่นะแต่สเก็ตบอร์ดจริงร่างกายคงเอื้ออำนวยนะครับ ก็เลยเอา finger skateboard มาเล่นดีกว่า ก็คือเล่นด้วยนิ้วแทนขาเรานั่นเองนะครับ น่าสนใจมาก อันนี้ผมจัดมาหนึ่งตัว ด้วยความที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ดูตัวที่มันดูน่าเชื่อถือแล้วก็จัดมานะครับอ่าสิ่งที่ให้มาครับสเก็ตบอร์ดเป็นไม้อย่างนี้นะครับ มีอ๋อมันก็เป็นบอร์ดต้องติดเองใช่ไหมครับ แล้วก็มีไขควงใช่ไหมเอาไว้ไขขันอะไรอย่างนี้เหรอ อ่าเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยเล่นบอกแล้วสเก็ตบอร์ดจริงก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ มาข้ามมานิ้วก่อน <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกมาผมก็ต้องติดอันนี้ก่อนใช่ไหมโอ้โหต้องอาศัยความแม่นยำในการติดด้วย ผมจะติดได้ไหมเนี่ย <laughs> เอออ่ะลองดูกันแล้วกันครับ ไม่ลองไม่รู้ อ่ะค่อยๆก่อนค่อยๆอ่ะอึ๊บนี่หวังว่ามันจะพอดีนะผมว่าผมแบบติดตรงนี้ปุ๊บจะไปจบตรงนู้นพอดีเป๊ะอย่างนี้นะอึ๊บเหลื่อมเล็กน้อย เหลื่อมเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะอึ๊บอ่ะเหลื่อมเล็กน้อยอ่ะอึ๊บเอ้ยโอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นกว่าลุ้นสอบเข้าอีกอึ๊บอ่ะโอเค เหมือนจะเหลื่อมมาเล็กน้อย <laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่อ่ะขำๆขำๆนี่อ่าอุ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงผมสามารถแก้ได้ไหมอ่ะมันไม่น่าจะแกะได้แล้วใช่ไหมอืมอ่ะอืมอ่ะไม่เป็นไรขำๆอ่ามาครับเรียบร้อยวันนี้เล่นเฮ้ยอย่างลื่นน่ะอุ้ยไม่เคยคิดว่ามันมันลื่นอย่างนี้นี่เองไม่น่าเขาถึงเล่นกันนะครับอ่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปปกติเราก็เล่นแอถ้าเกิดว่าเป็นอุ้ยโอ้ผมว่ามันคือความแตกต่างกับพวกตามสเก็ตบอร์ดตามของเล่นหน้าโรงเรียนสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยดูนะดูนะเวลาผมต้องต้องดูมุมนี้ถึงจะเห็นอ่ะดูมุมข้างๆอย่างนี้นะครับอ่ะเวลาผมมาอย่างนี้ครับมันจะสามารถโยกซ้ายขวาได้ดูนะเห็นป่ะอ่าแสดงว่าแบบนี้เหมือนของจริงมากกว่านั่นเองนะครับเออเราโยกซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็เวลาเล่นค่อนข้างลื่นไหลนะครับมิน่าล่ะผมเคยซื้อแบบของเล่นแบบตามสิบบาทหน้าโรงเรียนอ่ะมันก็เป็นแบบไถตรงๆเปล่าๆทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแสดงว่าอันนั้นมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นแบบแค่ทำเรียนเฉยๆอันเนี้ยน่าจะเป็นของจริงนะอ่าเขายังชัวร์หน่อยที่ตัดสินใจซื้อถูกนะครับนี่มาทีนี้ครับการเล่นครับอ่ะแอนแอนจบเสร็จสวัสดีครับปิดการรีวิวเท่านี้ครับสวัสดีครับเฮ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นคือมันก็เหมือนสเก็ตบอร์ดทั่วไปอ่าสเก็ตบอร์ดจริงๆปุ๊บขั้นแรกเราเริ่มเล่นด้วยการทรงตัวก่อนไถไปข้างหน้าเฉยทรงตัวพอให้ได้เลี้ยวให้ได้เป็นอันนั้นคือเริ่มต้นแต่อันนี้มันเป็นนิ้วนิ้วเราไม่ต้องทรงตัวนิ้วเราไม่ต้องยืนเราสามารถแบบมือควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้นเล่น trick อย่างเดียวครับ เฮ้ว่า trick นี้ก็คือแบบเช่นสมมุตินะผมต้องใช้มือจับเพราะผมเล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำแป๊บปื้อเชือบโอ้โหแป๊บฟรึบปึ๊บโอ้โหแฟบฟรึบโอ้โหทำได้จริงไหมเนี่ยอย่างนี้เฮ้ยแฟบฟรึบโอ้โหประมาณนี้ต้องเล่นแบบนี้ครับซึ่งผมที่บอกไปผมเล่นไม่เป็น <laughs> ลองดูกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย <laughs> หลุดมือ ฮึบปึ๊บ ฮึบปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้หมุนได้เฮ้ยโอ้นี่ดูนะแอนฮึบ <laughs> เออประมาณนี้ผมเห็นเขาแบบ เนี่ยเหมือนเขาแบบว่าอ่าแบบกดแล้วก็ให้มันกระโดด อะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ได้ไม่เป็นเหมือนกันเอออ่ะขำๆถ้าใครเล่นเป็นก็ลองดูนะครับผมว่ามันก็น่าจะใช้ทักษะ skill ของสเก็ตบอร์ดจริงแหละถ้าคนเล่นสเก็ตบอร์ดจริงอาจจะมาเล่นตรงนี้ได้อาจจะรู้ว่าแบบอ๋อโอเคเราจะ flip ขึ้นมาอย่างนี้นะอาจจะต้องแบบเหยียบข้างหลังปึ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็เอามือกดลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ มันจะกระโดดขึ้นได้ไงอ่ะ ทำไมเขาวิ่งมาปึ๊บมันเขากระโดด ไม่กระโดดได้ไงอ่ะ เนี่ย <laughs> ผมแอบดูมาเล็กน้อยดูดูวิดีโอใน YouTube นี่แหละดูเจ้าอื่นที่เขาคนช่องอื่นๆที่เขาลองเล่นกันดูนะครับเขาสอนท่าอย่างเงี้ย เขาดูเหมือนง่ายนะเมื่อผมทำไม่ได้เขาบอกว่าเอามาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับอ่าก็กดนิ้วหลังไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ยกมือขึ้นมันก็จะกระโดดขึ้นมาตามแล้วเราก็จับให้ได้จังหวะที่มันลอยไกลกันแล้วก็จับมันลงมาให้ได้อย่างนี้นะครับอันนี้คือผมดูมานะแต่พอมาทำจริงครับแป๊บไหนอะไหนขึ้น <laughs> ไหนขึ้นอะไหนขึ้นเลย มันไม่เห็นเป็นอย่างในวิดีโอที่เราดู กดขึ้นเหรอ <laughs> อาจจะใช้เวลาฝึกเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรวิดีโอนี้ถือว่าเป็นการทดลองเล่นเป็นครั้งแรกแล้วกันสำหรับ Finger Skateboard นะครับซึ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบเนี้ยต้องตะกร้าที่ผมให้เท่านั้นนะครับใน YouTube Shopping หรือว่าในลิงก์ใต้วิดีโอที่ผมให้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปจัดข้างนอกแบบว่าเอ้ยโหอันนี้มันราคาสูงไปหน่อยเอาข้างนอกแบบ สิบยี่สิบ บาทพอนะครับอาจจะไม่ได้ตรงนี้นี่ มันโยกๆได้แบบนี้อันนี้คือเหมือนสเก็ตบอร์ดจริงเลยนะครับอ่า ก็ต้องแลกกันนิดนึงนะครับนี่ไปเฮ้ยขอกระโดดสักครั้งนึงเถอะก่อนที่จะจบคลิปอึ๊บอึ๊บ ไหนอะกระโดดยังไงเขากระโดดยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคยเปล่าเคยเปล่ามีใครเล่นอย่างนี้ได้เปล่า <laughs> เอออ่ะคำๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอฝึกก่อนเดี๋ยวถ้าเล่นเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงครับอ่ะได้ของเล่นใหม่นะครับผมอึ๊บ เดี๋ยวต้องไปซื้อแทรมซื้อราวเหล็กอะไรมาลูดละเหมือนเหมือนที่เขาแบบชอบทำคลิปกันนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอของเล่นใหม่ๆเอามาแนะนำอีกครับไม่ต้องห่วงเจอกันครับสวัสดีครับนี่ Finger Skateboard ฮึบ สักทีเถอะนะ สักทีก่อนไปเออมาเออยอมยอมยอม